ไหนไหนไหนขอดูหน่อยซิว่าชอบเที่ยวทะเลเช็คอินตามหมู่เกาะต่างๆทั่วประเทศแล้วมันจะจริงหรือเปล่านะ ไหนแอดมินเพจมาแถลงการให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
จูนนะคะจากเพจโลหวังเด่นหมาเที่ยวค่ะสมาชิกของเรามีทั้งหมด3ตัวนะคะเริ่มแรกคือหวังหวางค่ะพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียอายุ3ขวบครึ่งอันนี้ก็โลเอ็มค่ะพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียอายุ4ขวบค่ะและก็ตัวน้องคนสุดท้องนะคะคือเมเดนค่ะพันธุ์ shetland sheepdog อายุเพิ่ง1ขวบครึ่งเองค่ะ
ทำไมถึงทำเพจให้น้องคะ
ตั้งแต่แรกคือพอเรามีหมาตัวแรกเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนเลยคือเหมือนเรายังไม่พร้อมทางด้านการเงินเวลาเราไม่สามารถเติมเต็มให้น้องหมาตัวแรกได้แล้วตั้งปณิธานในใจว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากมีหมาอีกเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ทุกวันนี้ก็คือเที่ยวตั้งแต่เหนือจรดใต้
เหนือจรดใต้เที่ยวหมดเลยค่ะที่ไหนที่น้องหมาไปได้คือก็พยายามพาไปหมดเลยทุกที่ค่ะ
เช่นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกทางทะเลเพราะว่าน้องหมาชอบเที่ยวทะเลค่ะเกาะกูดเกาะหมาก แทบจะเก็บแทบทุกเกาะ ในไทยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะไปภูเก็ตต่อเหมือนกัน3ตัว
รูปภาพไหนคลิปไหนที่ทำให้คนรู้จักกับเพจโลหวังเด่นคะ
รู้จักมาจากการรีวิว dog park เลยเกือบทุก dog park ในกรุงเทพแล้วก็ทำเป็นโพสต์รวม dog park ทั่วกรุงเทพอะค่ะและนั้นก็คือคนรู้จักจากคลิปนั้นเยอะมาก
ตัวไหนชอบออกหน้ากล้องมากกว่ากันคะ
มีหวังหวางชอบออกหน้ากล้อง แล้วก็เมเดนค่ะส่วนใหญ่โลเอ็มเขาจะไม่ค่อยแบบว่าอยากออกหน้ากล้องเท่าไหร่เขาจะดุกดิก ถ่ายรูปยาก
ฉายาในวงการค่ะ
ฉายาในวงการของน้องทั้ง3ตัวนะคะส่วนใหญ่คือเขาจะไปทั้ง3คนค่ะก็จะเรียกกันว่าโลหวังเด่นค่ะโลเอ็มหวังหวังเมเดนแต่เป็นย่อสั้นๆค่ะ
มาพูดถึงนิสัยค่ะ
คือเริ่มจากโลเอ็มตัวนี้คือจะเป็นหมาที่ friendly เข้าได้กับทุกคนชอบไปหาหมาตัวอื่นคนตัวอื่นรักทุกคน จะชอบไปหาหมาตัวอื่นส่วนหวังหวางคือเขาจะเป็นหมาที่ไม่เอาใครเลยคือต้องอยู่กับเจ้าของเท่านั้นแล้วก็จะขี้โวยวายส่วนเมเดนนะคะเขาจะซนมีปัญหากับพวกเหมือนเวลามีเสียงแบบเร็วๆอะไรเงี้ยเขาจะเห่า
มาพูดถึงวีรกรรมค่ะวีรกรรมสุดแสบ
วีรกรรมถ้าแสบที่สุดขอยกให้ตัวนี้เลยค่ะโลเอ็มคือชอบทำวีรกรรมเสี่ยงตายขั้นรุนแรงมากชอบมุดรั้วหนีอะค่ะปกติเนี่ยคือเขาเป็นหมาตัวเล็กคือเราพยายามกั้นรั้วให้มันแน่นหนาแล้วแต่คือความด้วยเขาตัวเล็กแล้วเขาพยายามทำให้เขามุดหลายรอบมากมุดวิ่งออกไปถนนใหญ่และคือมีนิสัยว่าถ้าเราวิ่งตามเขาจะยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งตามก็จะยิ่งวิ่งหนีมันก็จะจับกันไม่ได้จนสุดท้ายก็คือต้องติด AirTag แล้วก็เรานั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆเขาก็จะกลับมาเองตามเขาอะ เขาก็จะหนีเลย
มี3ตัวเราดูแลยังไงคะ
3ตัวนี้ดูแลเหมือนหมาทั่วไปปกติเลยแต่ว่า เมเดนคือจะต้องเน้นหน่อยคือต้องพาไปออกกำลังกายทุกวันเพราะเขาเป็นหมาที่มีพลังงานเยอะตามสายพันธุ์คือต้องพาไปเดินทุกวันเพราะว่าไม่งั้นเขาจะแบบลุกลี้ลุกลนแล้วก็คือจะอยู่ไม่สุขเลยเวลาตอนอยู่ที่บ้าน
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรคะ
3ตัวนี้สิ่งที่3ตัวนี้ชอบที่สุดคือชอบกินผลไม้ค่ะจะเป็นส่วนไหนก็คือเป็นมะม่วงจะชอบมากเป็นพิเศษสิ่งที่ไม่ชอบคือการที่แม่ไม่อยู่คือไม่ได้อยู่ใกล้แม่เขาคือจะแบบเครียดไม่ชอบอยู่ไม่ได้เขาติดคนมากส่วน2ตัวนี้ก็ไม่ชอบหมาตัวใหญ่ค่ะจะเห่าหมาตัวใหญ่ส่วนเมเดนคือจะเป็นหมาที่ขี้รำคาญนิดหน่อยไม่ชอบให้ใครแบบว่าไปจับไปกอดเขาเยอะ
เขามีความสามารถพิเศษไหมคะ
ความสามารถพิเศษของน้องหมาเมเดนสามารถสั่งให้นั่งได้ปั้งแล้วก็ลงไปนอนตายได้หมุนตัวได้อุ้งได้
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเมเดนใช่ไหมไปเดี๋ยวเมเดนไป อุ้ยเป็นฟีดได้ด้วย เมเดนมอบ เก่งมากปั้ง เก่งมาก รอนะ รอได้นานมากประมาณ10 นาทีก็รอได้ ใช่กินได้ ขอมือ เก่งมากหมุน หมุน มาเร็วนั่งลง รอนะ เลยนั่งลงก่อนเอ็มหมอบโอเควางหมอบเร็วหมอบโอเค ขึ้นมาเร็วนั่งก่อนนั่งโอเค ยืนสองขาเก่งมากปั้ง มันติดกันปั้งเร็วเร็วปั้งเก่งอ่ะ
ไหนๆวันนี้เพจ Ro Wang Den ก็มาที่ฮักหมาแลนด์แล้วค่ะแนะนำทริคการรีวิวของเราหน่อยวิธีการถ่ายรูปยังไงคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะมารีวิวที่ฮักหมาแลนด์นะคะตอนแรกเราจะถ่ายสถานที่รวมๆของที่ฮักหมาแลนด์ก่อนค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เวลาดูรีวิวเขาต้องการเห็นภาพรวมของสถานที่ว่าสิ่งที่เขาต้องการจะมาจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากเราได้สถานที่รวมๆแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเอาน้องหมาไปเข้าเฟรมแล้วนะคะจัดน้องหมาให้นั่งลงแล้วก็จะถ่ายรูปนะคะน้องหมากับสถานที่โดยใช้ขนมเป็นตัวล่อให้น้องนิ่งแล้วก็มองกล้องนะ แล้วบางทีเวลามาจะมีเป็นพวกคลิปสั้นแบบจุดไหนที่สวยที่สามารถเป็นคลิปสั้นได้ก็คือจะถ่ายไว้เลยค่ะสำหรับที่นี่ที่เป็นจุดเด่นก็น่าจะเป็นสนามหญ้านะคะเพราะเขามีสนามหญ้าที่ใหญ่มาก มาเดนไม่เด่น ไม่เด่นใครกินขนมบ้างคะ เก่งมากอุ้ยสวยมากสวยมากค่ะ ฝึกตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็คือน้องหมาเนี่ยต้องออกกำลังกายให้เพียงพอต่อวันนะคะคือถ้าสมมติว่า ไม่ได้พาเขาไปเดินให้เขานอนอยู่แต่ในบ้านทีเนี้ยเวลาออกมาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นบ้าเลยแบบซน alert อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาได้รับการออกกำลังกายที่เพียงพอต่อวันเวลาเขาออกมาข้างนอกเขาจะนิ่ง
ความประทับใจล่ะคะที่เรามีต่อเขา
ความประทับใจคือเหมือนตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงหมา2ตัวแรกก่อนเรารู้สึกว่ามันเติมเต็มชีวิตเราอะค่ะคือปกติทำงานแบบอยู่ที่บ้านตลอดไม่ได้แบบเป็นพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีหมาอยู่ที่บ้านรู้สึกว่าเราไม่เคยเหงาเลยเหมือนเรามีเป้าหมายในชีวิตมีจุดมุ่งหมายว่าเราต้องดูแลใครสักคนให้เขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุขในการที่เป็นผู้ให้อะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ การเป็นผู้ให้มันเป็นอะไรที่ happy แบบสุดๆไปเลย เหมือนกับการที่เพจโลหวังเด่นหมาเที่ยวเขาออกไปเที่ยวแล้วเก็บภาพบรรยากาศความสุขต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมยังไงล่ะคะ เก่งแบบนี้รับไปเลยตำแหน่ง Pet Star สี่ขาติดดาวค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้เราเป็น Pet Star สี่ขาติดดาวค่ะ